ทุกคน นี่คือขบวนที่เราต้องไป แต่เราจองตั๋วไม่ทัน ทุกคนเราเจอเรื่องช็อก คือรถไฟนครอ่ะ มันมาตรงเวลาแหละ เราสามารถไปซื้อตั๋วทันแหละ แต่พอไปซื้อตั๋ว รถไฟมันมันเต็มอ่ะเราไปหนองคายไม่ได้อ่ะ เออ เดี๋ยวเราขึ้นรถตู้ แต่รถตู้มันจะมี อ่าสองทุ่ม ตอนนี้แปดโมง มีเวลาสิบสองชั่วโมง ไปไหนเดีย <laughs> เราจะไปไหนกันดี แล้วเราก็มาปลอบใจคนตกรถด้วยของกิน ไม่ว่าอะไรก็ไม่พ้นของกิน เมนูเช้านี้ก็คือ นี่ก๋วยจั๊บอุบล ที่ชุมทางบางซื่อนะคะ อยู่ ติดกับสถานี รถไฟฟ้าใต้ดิน เย้ มากินกัน อยากจะบอกว่าอร่อยมาก วิถีชีวิตคนไม่มีที่จะไปนะคะ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก เก้าชั่วโมง ไปไหน เรามาถึงที่นี่กัน สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ หรือว่า เอ่ออันที่จริงแล้วมันคือสถานีรถไฟกรุงเทพอะค่ะ ก็ตอนนี้มาหากาแฟกินที่นี่มีอาหาร มีห้องอาบน้ำ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปขึ้นรถตู้ในตอนหนึ่งทุ่มนะคะ อีกเก้าชั่วโมงเราจะทำอะไรกัน มาดูกันเลย อัปเดตค่ะ เหลือเวลาอีกเจ็ดชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เรามาทำอะไรกันดี ถึงเวลาที่ต้องอาบน้ำแล้วล่ะ ที่ เอ่อสถานีกรุงเทพหรือที่เราเรียกกันว่าหัวลำโพงอะนะคะ จะมีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ อ่าค่าบริการรู้สึกว่าจะสิบบาท เคยมาอาบนานแล้ว เดี๋ยว ถึงเวลาอาบน้ำเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะ ทุกคนทริปนี้คือทริปอะไรกันแน่ กระเป๋าขาดอีกแล้วเจอแต่เรื่องซวยทริปเนี้ย บอกเลย อ่ะ แก้ปัญหาได้แค่นี้ อีหยังวะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ BTSหมอชิตนะคะ มาหาอะไรกินกัน ยังเหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมง กว่ารถตู้จะออก ของกินเยอะแยะเลย และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอย สิบสอง ชั่วโมงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตู้ ไปหนองคาย และต่อไปจนถึง วังเวียงหลวงพระบาง โอเค
ขอจบ อี พี นี้ด้วยความอลังการของรถตู้ วี ไอ พี สิบ ที่นั่งนะคะ อี พี หน้าเจอกันที่ลาวแน่นอนค่ะ